เราเป็นลูกคนเดียวแล้วแม่ป่วยไม่รู้ว่าจะมีเวลาอยู่กับพ่อกับแม่อีกนานแค่ไหนแต่จูนนะมีต้นทุนที่ดีค่ะคือมีที่ดินตรงเนี้ย26 ไร่ที่ดินที่พ่อซื้อไว้ตั้งแต่เราเกิดตั้งแต่ปี 37อะค่ะเราก็เลยทำที่ดินพ่อเนี่ยให้มันมีคุณค่าแล้วก็จะคิดว่าจะทำอาชีพเกษตรกรนะคะตรงพื้นที่ตรงนี้ เรารู้สึกว่าทำไมเกษตรกรต่างประเทศนะคะเขาประสบผลสำเร็จเขารุ่งเรืองมากเขาได้ถูกการยอมรับเยอะมากเนาะทำไมประเทศไทยที่เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำทำเกษตรกรรมเนี่ยเยอะมากนะคะพื้นที่ประเทศไทยแต่ทำไมมูลค่าสินค้าเกษตรเนี่ยไม่สามารถตั้งเองได้แล้วทำไมทำมากเท่าไหร่ก็ยังเหนื่อยเท่านั้นนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าปัญหานะมันเกิดจากตรงไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นจุดหลักที่เรากลับมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าประเทศอื่นทำได้แล้วเรามีทรัพยากรที่ดีภูมิอากาศที่ดีค่ะถ้าเรามีองค์ความรู้มากพอจนคิดว่าเราสามารถพัฒนาต่อได้อันนี้ก็เลยเป็นจุดท้าทายสำหรับเราด้วยค่ะ อย่างแรกเลยที่คนรู้จักไร่ธารธรรมนะคะก็คือไข่เป็ดอารมณ์ดีพอทำไข่เป็ดปุ๊บขายสดค่ะแล้วทีนี้เราก็เจอปัญหาเหมือนเกษตรกรทุกคนเลยคือขายไม่ได้เพราะว่าช่วงที่มันแบบไข่เป็ดเยอะๆไข่เป็ดไล่ทุ่งมาเนี่ยขายไม่ได้เลยราคาตกมากถ้าจะขายราคานั้นเนี่ยโอกาสเจ๊งสูงมากเราก็เลยได้มีการรับไปเรียนนะคะเรียนอย่าง Smart Farmer ไปเรียนแปรรูปทั้งพช.ทุกอย่างหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนไปเรียนเพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนไข่เป็ดเป็นสินค้าแปรรูปแล้วเราสามารถตั้งราคาสินค้าเองได้นะคะแปรรูปเป็นไข่เค็มสมุนไพรดินสอพองแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกไข่เค็มค่ะแล้วก็อย่างพวกที่ทำน้ำพริกเนี่ยก็เกิดจากการที่ต้มไข่เค็มแล้วเปลือกร้าวนะคะเป็นสินค้าแล้วทีนี้พอทำปุ๊บแล้วก็มีลำไยที่เรามีอยู่แล้วเนาะที่พ่อเราปลูกไว้จูนก็จะทำเป็นลำไยอบแห้งแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากทำนะคะสินค้าที่ไร่เนี่ยเกิดจากปัญหาที่เจอหมดเลยค่ะอย่างทำไข่เป็ดเพราะว่ามันทำไข่เค็มราคาตกทำน้ำพริกเพราะว่าไข่เค็มเปลือกร้าวทำลำไยอบแห้งเพราะว่าเจอโควิดค่ะการท่องเที่ยวปิดแล้วทีนี้ลำไยที่จะให้คนมาเก็บเนี่ยมันขายไม่ได้แล้วเขาล็อกดาวน์แล้วเราก็เลยทำเป็นลำไยอบแห้งแทน เราไม่คิดว่าสิ่งที่เราอยู่มาตั้งแต่เกิดอ่ะมันจะมีคนสนใจก็กลายเป็นว่า ถึงแม้ว่าไร่มันจะอยู่ไกลแต่มันมีถนนคนก็เข้ามาหาเราก็เลยพอจะทำการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเราก็ยังไม่คิดนะคะว่าจะมีคนมาหนูก็คิดแค่ว่า ลองถ่ายรูป surf ไปก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องบาดเจ็บมากเนี่ยค่ะหนูก็ถ่ายกิจกรรมแรกที่เป็นแบบปังเลยก็คือพิซซ่าเตาดินค่ะพิซซ่าเตาดินเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะอยากทำนะคะแต่ว่ากิ่งลำไยเนี่ยมันกองเท่าภูเขาค่ะพี่เปียคือ200ต้นน่ะมันกองเท่าภูเขาเลยหนูก็เลยคิดว่าถ้าเผาถ่านนะมันไม่ใช่ไม้มะขามกระสอบหนึ่งได้ไม่ถึง300บาทจะทำยังไงให้มันเกิดมูลค่ามากกว่านั้นจูก็เลยเอาหลักเรื่อง Creative Economy ค่ะ ก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ว่าไม่ต้องใช้เครื่องจักรที่มันแบบแพงๆ แต่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการนำเสนอใหม่ให้มันเข้าถึงง่าย หนูก็เลยมองในเรื่องของกิจกรรม แล้วก็การท่องเที่ยว ให้มันได้มูลค่าสินค้าเกษตรมากกว่านั้น ปัจจุบันเนาะเริ่มเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมคะจะมีการแบ่งเลยค่ะว่ากระบวนการต้นน้ำก็คือขายของสดค่ะที่ไร่นะคะเราจะแบ่งในเรื่องของ part ของเกษตรนะคะแล้วก็ของการแปรรูปแล้วก็การท่องเที่ยวค่ะของเกษตรโดยตรงนะคะก็จะเป็นพวกผักต่างๆของจูนผักจะปลูกเป็นพวกผักเคลจิงจูฉ่ายนะคะเป็นพืชที่ต้านมะเร็งนะคะแล้วก็สินค้าแปรรูปนะคะจะเป็นพวกน้ำพริกต่างๆแล้วก็จิงจูฉ่ายอันนี้คือจะเป็นพวกสินค้าเกษตรของที่ไร่นะคะแล้วก็ในเรื่องของภาคบริการจะมีเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะก็คือเวลาคณะมาดูงานจะเป็นฐานกิจกรรมค่าสถานที่ค่าบรรยายการจัดเบรกเมนูอาหารต่างๆซึ่งเวลาจัดเมนูอาหารอย่างเงี้ยค่ะเวลาคนมา200คนใช่ไหมคะจากที่เราต้องไปขายของตลาดเอาผักไปขายเศษตะกร้าเนี่ยแล้วก็คือเรารู้แล้วว่าคนจะมา200คนมะเขือกี่กิโลแตงกวากี่กิโลผักกี่กิโลอย่างเงี้ยค่ะแล้วมูลค่ามันก็สูงมากขึ้นด้วยอย่างแรกเลยคือจูนว่าต้องมองสิ่งที่เรามีนะคะที่เรามีไม่พอก็คือต้องเสริมภูมิคุ้มกันเพราะว่าตราบใดที่เราจะทำเป็นสถานประกอบการเราต้องมีองค์ความรู้เชิงลึกมากกว่าทำกินในครัวเรือนนะคะเราก็เลยไปเรียนทั้งกรมการแพทย์แผนไทยโภชนศาสตร์แล้วก็รู้จักพืชสมุนไพรให้เชิงลึกมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าภูมิปัญญาของไทยอีสานเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงกับบ้านเราที่ไร่เราสามารถทำได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวเนาะมันจะเรียกว่าช่วงโกยค่ะจะขายราคาที่สูงเลยแหละราคานักท่องเที่ยวแต่จูนรู้สึกว่าตั้งแต่หลังโควิดมากลุ่มลูกค้าจูนคือคนในพื้นที่แล้วก็คนที่รักสุขภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอะทำผลิตตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำเราก็เลยไม่ขายราคาสูงเพื่อที่ว่าให้คนเข้าถึงอาหารสุขภาพค่ะได้ง่ายมากขึ้นแล้วคนก็บางคนก็มาจับมือหนูแล้วบอกว่าขอบคุณนะที่ทำอาหารที่ดีแบบนี้เขารู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเลยที่จะทำแบบเชิงลึกแล้วไปหาข้อมูลแบบมาถามว่าคุณป้าอายุเท่าไหร่เลือดกรุ๊ปอะไรแล้วก็เกิดเดือนไหนแล้วก็มีโรคประจำตัวหรือเปล่าอันนี้กลายเป็นว่าเหมือนเราแบบถามลูกค้าเพื่อที่ว่าเขามาเขาจะได้รับประโยชน์สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ว่าได้เงินเขาอย่างเดียว